สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับผม วันนี้อยู่เกม Counter Side นะครับ หลังจากที่ PVP ช่วงนี้นะครับ ก็เอื้อประโยชน์แก่ทีมไททันซะเหลือเกินนะครับผม ในคลิปวิดีโอวันนี้ครับผมก็เลยจะพามาแนะนำตัวละคร SR 1 ตัวนะครับ ที่เอาไว้ปราบทีมจักรกลนะครับ เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าตัวไหนนะครับ โอเคครับ ตามไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ ครับในตัวละครนั้นนะครับก็คือคิมโซบินนี่เองนะครับผม น้องคิมโซบินนะครับเป็นสาย Ranger นะครับที่มี cost 4นะครับ damage นะครับพลังโจมตีครับค่อนข้างสูงนะครับ 6,000 นะครับ critical ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับเลือดอาจจะไม่เยอะมากนะครับ 28,000 แต่ก็เลือดโอเคอยู่นะไม่ตายง่ายๆนะครับ 28,000 ทีนี้เนี่ยทำไมน้องคิมโซบินถึงเป็นทีมที่เอาไว้จัดการจักรกลนะฮะ เพราะว่าเนื่องจาก skill ของน้องเขานะครับ โดย skill ติดตัวเขานะครับ จะทำ damage นะครับใส่เหล่าทหารและจักรกลครับบวก 10% นะครับที่เลเวล2แล้วก็บวก 10% ที่เลเวล3แล้วก็บวกอีก 20% นะครับที่เลเวล4นะครับ เท่ากับว่า3เลเวลรวมกันเนี่ย damage จากจักรกลและทหารเนี่ยจะโดนแรงขึ้นอีก 40% เลยนะครับ ถ้าเกิดอัพถึงเลเวล5เนี่ย damage พลังโจมตีติดตัวนะครับจะบวกอีก 50% เลยนะครับ คือแรงมากๆเลยครับ skill ติดตัวของน้องคิมโซบินเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าอยากให้น้องเขาได้ลั่นปืน Gatling เลยนะฮะแรงมากๆเลยครับ ทีนี้เนี่ยตัว skill พื้นฐานครับก็เลยเป็น skill ที่สำคัญเช่นกันนะครับ เพราะว่าจะเพิ่มตัว damage การโจมตีพื้นฐานเพิ่มขึ้นมาอีกเลเวลละ 5% นะครับ แล้วก็ถัดมามาดู skill พิเศษกันก่อนนะฮะ skill พิเศษเนี่ยจะยิงบาซูก้าครับสร้าง damage วงกว้าง อันนี้ก็เน้นเป็น damage AOE นะครับ โดยที่เลเวล2 3 4เนี่ยจะเพิ่ม damage อีก 5% 5% แล้วก็ 15% ตามลำดับนะครับ เลเวลที่ 5 จะเผาไหม้เป้าหมายนาน 5 วินาทีนะครับ ส่วน skill ท่าไม้ตายเนี่ย น้องเขาจะยิงปืนนะครับ ทั้งหมดเลยนะออกมานะครับ สร้าง damage วงกว้างทางด้านหน้านะครับ โดยที่ skill เลเวล2 3 และ 4 เนี่ย จะเพิ่ม damage อีก 5% 5% แล้วก็ 15% นะครับ โดยที่เลเวล5เนี่ยจะสร้าง barrier ที่มีค่าเท่ากับ 50% ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ นาน 15 วินาทีนะครับ หลังใช้ skill นะครับ ก็การอัพ skill นะ ก็ควรจะอัพ skill ติดตัวกับ skill พื้นฐานก่อนนะครับ ให้เต็มนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็มาให้ skill พิเศษกับ skill ท่าไม้ตายนะครับเดี๋ยวทีนี้มาดูเรื่องอาวุธกันก่อนนะครับ คิมโซเบียนเนี่ยอาวุธเนี่ยที่ใช้งานทั่วไปนะ ส่วนใหญ่ครับจะใช้เป็นเซตโจมตีนะครับ แล้วก็เป็นเซต critical นะครับ หรือว่าใครอยากใช้โจมตี 4 เลยก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคละงั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงห้องฝึกซ้อมก่อนละกันนะ ว่า skill น้องหน้าตาเป็นไงบ้างนะครับ นี่ครับน้องลงมาก็จะใช้ปืน บาซูก้ายิงก่อนเลยนะ เป็น skill ตัวนี่นะฮะ skill พิเศษนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ ปืนกล Gatling ของน้องเขาครับ ยิงรัวมากๆครับ damage เดี๋ยวมาดูท่าไม้ตายกันฮะ นี่ครับท่าไม้ตายครับ ยิงระลมยิง missile ทุกอย่างครับใส่ศัตรูครับ damage ค่อนข้างรัวมาก แต่จุดเด่นจริงๆของน้องเขาเนี่ยคือการรัวปืนกล Gatling เนี่ยแหละ นะครับทำ damage ต่อทหารและจักรกลครับแรงมากๆนะครับถ้าเกิดเรา up level มานะ แรงสุดๆเลยนะครับน้องคิมโซบิน เอาละครับเพื่อนๆครับก็หลังจากที่ รีวิวตัวละครไปแล้วนะครับกับความสามารถของน้องคิมโซบินนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาน้องเขานะครับไปลุยสนามจริงนะครับใน PVP เลยนะครับ ก่อนอื่นมาดูทีมกันสักนิดนึงนะครับก็จะใช้เป็น รถถังนะแล้วก็ฮิลเด้นะครับ แล้วก็หลินชีเอ็นนะแล้วก็จูชิยุนครับ แล้วก็ใช้ซิลเวียแล้วก็มีไอรี่อัลฟอร์ด แล้วก็แอสซอสทูเปอร์นะครับแล้วก็เป็นน้องคิมโซบินนะครับ หลักการลงก็จะใช้เป็นหลินชีเอ็นนะ ลงสนามก่อนนะครับแล้วก็ดูสถานการณ์อีกทีหนึ่ง นะครับถ้าเกิดสถานการณ์ดีเนี่ย ก็จะลงซินเวียมา stun แล้วก็ค่อยตามด้วยคิมโซบินนะครับ ถ้าเกิดว่าหลินชีเอ็นลงแล้วดูเหมือนไม่ไหวเนี่ยก็จะลงพวกรถถังหรือว่าฮิลเด้ไปก่อนนะครับ โดยที่ระหว่างทางถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ จะใช้จูซิยุนครับช่วยทำการเคาน์เตอร์ด้วย นะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปลุยนะดูอาวุธสวมใส่ กันสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็อัด damage มาโจมตีภาคพื้นดินเพิ่มขึ้น 14% นะครับ 2อันเลยนะ นี่ครับ ยิงหน่วยรบภาคพื้นดินแรงขึ้นนะครับ อันอื่นก็ไม่มีอะไรนะ เป็นต้านทาน damage critical เฉยๆนะครับ แล้วก็อันนี้ฮะ อาวุธประจำตัวของน้องเขานะครับ อุปกรณ์ประจำตัวของน้องเขานะฮะ damage critical ครับ 10% 10.7 นะฮะแล้วก็ damage พลตั้งรับเพิ่มขึ้นอีก 14% นะครับ ก็เอาไว้ยิง ให้แรงๆกันไปเลยนะฮะอันนี้ โอเคละงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาเป็นไฮไลท์ให้ดูนะครับ มาดูคู่แรกกันก่อนนะครับเจอทีมจักรกลนะครับ full เลยนะมียานอับราฮัมด้วยนะครับ มาครบทีมนะครับทีมจักรกลทีมนี้ เดี๋ยวเราจะเอาหลินชีเอ็นลงก่อนนะฮะ รอมันเดินมานิดนึงครับ มาแล้วครับหลินชีเอ็น รับ damage ไปก่อนครับฝั่งนู้นมีซินเวียครับครบเลยฮะ รถถังฮาวเรียบร้อยเราฮิวเด้กับซินเวียมาก่อนครับ stun ก่อนครับซินเวีย สวยงามครับฮิวเด้ฟันไป เอาคิมโซบินมาแล้วครับเตรียมยิงแล้ว missile เปิดก่อนเลยครับคิมโซบิน เอาน้องโล่มาช่วยแทงนะฮะ คิมโซบินครับเริ่มยิงแล้วครับ damage ไหลเลยครับเลือดไททันลดมาเรื่อยๆครับแตกไปแล้วครับเรียบร้อยครับไททัน แล้วก็เมื่อกี้ จูซิยุนครับเคาน์เตอร์ไปสวยงามมากครับ โอ้โหเอาครับเหลือเพียงแค่ซินเวียเท่านั้นกับรถถังนะฮะ แล้วก็โดนคิมโซบินครับยิงรถถังเรียบร้อยไปแล้วครับ โอเคครับเรียบร้อยครับเหลือแต่ยานแล้วไททันลงมาอีกทีนึง โดนคิมโซบินยิงโอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำแตกไปแล้วครับไททันเรียบร้อยครับพร้อมกับยานครับเละครับ โอ้โหคิมโซบินนี่ เกิดมาเพื่อจัดการจักรกลจริงฮะกับทหารนะเมื่อกี้ ตายเรียบครับ ดูครับ damage 37,000ครับ แล้วก็มากับซินเวียนะโอ้โห 34,000ครับ เอาละเดี๋ยวผมจะลงหลินชีเอ็นก่อนนะครับ นี้เอามาค้ำก่อนนะ แล้วก็ฮิวเด้นะครับ ศัตรูลง ไททันมาแล้วนะฮะพร้อมกับไรอันนะครับ สถานการณ์โอเคครับเราก็ลงซินเวียกับคิมโซบินมาแล้วครับ ซินเวียเรา stun ไปนะ อัดมาครับ เดี๋ยวเราจะส่งจูซี่ยุนลงนะครับ มาเพื่อเคาน์เตอร์ครับนี่ครับเคาน์เตอร์ไปแล้วครับแล้วดูคิมโซบินครับเริ่มยิงแล้ว damage ครับไหลเป็นน้ำเลยนะโอ้โหไททันตายไปแล้วครับเรียบร้อย โอ้โหจบเลยครับ ชนะเลยครับตานี้รวดเร็วมากนะ ไททันฝั่งนู้นเขาลงชิดยานไปครับแล้วก็ไม่เอาตัวค้ำลงนะลงช้าไปนิดนึงครับก็เสร็จเราครับแบบนี้ damage คิมโซบินครับ 18,000 ครับใช้ได้เลยนะ คู่ต่อมาครับเจอทีมจักรกลครับมา full team เลยนะมียานอับราฮัมด้วยนะฮะ นี่ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะส่งหลินลงก่อนนะครับ แล้วก็มารับ damage ของไททันก่อนนะ นี่ครับแล้วก็ ส่งน้องโล่มาครับตามมา จากนั้นครับคิมโซบินครับมาครับ มาพร้อมกับซินเวียครับ ซินเวีย stun ไปครับคิมโซบินเริ่มยิงแล้วครับเอาฮิเด้มาค้ำต่อนะฮะ นี่ครับคิมโซบินยิงครับรัวมากครับไททันเกือบตายแล้ว จูซิยุนมาเคาน์เตอร์นะฮะสวยมากครับ ศัตรูตายหมดแล้วครับเรียบร้อยครับ คิมโซบินก็ยิงรัวๆครับเรียบร้อยครับอับบราฮัมแตกไปครับ โอ้โหเป็นไงฮะ ตายอย่างเร็วนะครับผมไททันเจอคิมโซบินเข้าไปครับยิงรัวมาก คิมโซบินครับทำ damage ไป 20,000 ครับลองมาด้วยซินเวียนะฮะ เอาละครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับ กับทีมปราบจักรกลของผม เยี่ยมไหมฮะ ยิงใส่ไททันทีนี่โอ้โหแป๊บๆนะครับไททันตายเลยนะฮะ แล้วก็ไม่ได้แค่ยิงแรงแค่ไททันนะสายจักรกลนะครับกับสายทหารทั้งหมดนะครับโดน damage แรงขึ้น มากๆครับถ้าเกิดใช้คิมโซบินนะครับผมนะครับก็หวังว่า PVP ในสัปดาห์นี้ครับน่าจะสนุกมากขึ้นนะครับผมถ้าเกิดมีทีมที่มีคิมโซบินนะครับเอาไว้สู้กับ ทีมไททันนะครับ เอาละครับงั้นสำหรับคลิปวันนี้ครับต้องลาไปก่อนครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณ ID ของคุณโทระอีกแล้วนะครับที่เอาตัวคิมโซบินมาให้ทดลองใช้นะครับเอาละครับถ้าชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม และพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับ